ครับวันนี้หลวงปู่พามาชม ธรรมชาติ ในตำบลบ้านสาอีกแห่งหนึ่งคือสถานปฏิบัติธรรม โกษาสายย้อยวัดพระธาตุบ่อส้ม ซึ่งเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่อยู่ริมแม่น้ำวัง ที่สะพานกำลังเดินนี้ก็คือสะพานบุญ เดินเชื่อมระหว่าง พื้นพื้นแผ่นดินใหญ่ กับพระเจดีย์ลอยน้ำ ซึ่งลอยน้ำอยู่กลางแม่น้ำวัง เป็นทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงาม ครับดูวิววิวธรรมชาติไปนะโดยรอบๆครับ เป็นเหมือนทะเลสาบแต่ไม่ใช่นะเป็นแม่น้ำวัง ด้านนี้ก็เป็นเรือเรือเก็บผักตบชวา ที่จะมาเป็นวัชพืช และในนู้นก็เป็นเจดีย์ลอยน้ำ เจดีย์ลอยน้ำที่มองเห็นสวยงาม ในสุดนู้นที่ไกลไปไกลๆเลยจากพระพุทธรูปองค์สีขาวๆนู่นไปทางนู้นนะครับอันนั้นคือเป็นพุทธสถานวัดโป่งชัยมีป่าชุมชนป่าชุมชนคือรั้ว ที่น้องๆเหมียวๆอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้รับชม มากราบพระมาไหว้พระกันครับก็ ขอ แนะนำ อีกสถานที่หนึ่ง ที่สามารถเข้ามาปฏิบัติธรรมได้ ครับก็ขออนุโมทนากับคณะ เอฟ ซี ที่ติดตามคลิปหลวงปู่มาตลอดมาและตลอดไปก็ขอให้ ทุกคนทุกท่าน พบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแมวช่องหลวงปู่สอนศิลป์และน้องแมวพุทธสถานวัดปงชัยเพื่อให้เป็นสะพานบุญบอกบุญต่อๆกันไปขออนุโมทนาสาธุสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสาธุสาธุสาธุ